กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ art101 ก็จะมาสอนเล่น VR Chat ในปลายปี 2023 ซึ่งมันอัปเดตล่าสุดมาใหม่ ก็ไม่เหมือนกับคลิปก่อนที่เคยสอนกัน แล้วว่าก็ตอนนี้ก็มีอัปเดตหลาย ๆ อย่างเข้ามาใหม่ในเกมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่น VR Chat แบบง่าย ๆ เลยนะครับ ก็ โดยรวมแล้ว VR Chat ก็จะเป็นเกมที่เดิน กระโดดอะไรต่างๆ เหมือนเกม FPS ทั่วไปนะครับคือ ASAW เดินนะครับ แล้วก็ Shift เป็นการกดวิ่ง แล้วก็กดกระโดด Space Bar นะครับ แล้วก็กด C นั่ง แล้วก็กด Z นอนนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วส่วนเรื่อง การตั้งค่าต่างๆ ก็เดี๋ยวเราจะแนะนำในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ โดยการกด ESC ขึ้นมาครับผม แล้วก็เลือกไปเมนูไหนเมนูหนึ่งก็ได้นะ ในนี้ แล้วก็ให้กดที่รูปเฟืองตรงนี้เนาะ การตั้งค่านี้เรา สำคัญอยู่เอาเรื่องเลย ก็คือการตั้งค่าเนี่ย อันนี้ มาเริ่มที่บรรทัดแรกเลยนะครับ Audio and Voice เนาะ Audio and Voice นี่เสียง Master เราปรับได้ตามชอบ อันนี้เสียง UI นะครับ เมนู UI และนี่เสียง World อันนี้เสียง World จะดังเอาเบาก็ได้ อันนี้มีเพลงลิขสิทธิ์ผมจะไม่เปิดดัง อันนี้เสียงพูดของเพื่อนนะครับ นี่เสียงพูดของเพื่อน และอันนี้ก็คือเสียงอวตาร เสียงเอฟเฟกของอวตารนะครับ เปิดเบาเปิดดังตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ กดลูกกลิ้งเมาส์กลางนะครับ ลงมานิดนึง เราจะเห็นคำว่า ไมโครโฟน USB ตรงเนี้ยมีปัญหาหลายคนที่ชอบรายงานเข้ามาว่า พี่ครับ พี่ครับ ผมเล่น VRChat แล้วเปิดไมค์ไม่ดังทำไง ให้มากดที่ตรงนี้นะครับ Change Device เนี่ย แล้วก็เลือกไมโครโฟนครับ มันจะมีไมโครโฟนหลายตัว ถ้าในคอมพิวเตอร์เราเสียบไมค์ไว้หลายตัว แล้วก็ เลือกตัดตามที่ไมค์ตัวนั้นมันจะดังนะครับ เลือกมาเรื่องตรงนี้นะ นี่คือ volume ไมค์เราเปิดสุดเลย เปิด 100 สุดเลย แล้วก็ ส่วนเนี่ย noise suppression เนี่ย อันนี้คือตัวตัดเสียงรบกวนนะ แบบพวกพัดลมหรือว่าแม่เรียกพ่อเรียกเนี่ย คนอื่นจะไม่ได้ยินนะ ถ้าเราเปิดตรงนี้ไว้ เสียงพัดลมเนี่ย ควรจะเปิดนะ เปิดเป็น on นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ อันนี้ การตัดเสียงรบกวนระดับ 5% อันนี้มันเขียนว่า 5% ไม่ใช่สิ ประมาณนั้น 5% ถ้าเราปรับเยอะ เพื่อนอาจจะไม่ได้ยินนะ เพราะมันตัดเยอะเกิน เรา ไมค์แต่ละคนไม่เท่ากันนะ ผมจะปรับไว้ที่ 5 เนาะ ผมปรับไปที่ 5 ส่วนถ้าใครจะเปิดไมค์ค้าง แล้วก็ เปิดไมค์ค้างพูดตลอดไม่ต้องกด V ก็ให้เปิดเป็น Toggle นะ เนี่ย ตรงนี้จะ อันนี้พูด to talk กด V พูดนะ แต่ผมจะเปิดค้างไว้เป็น Toggle อันนี้ผมแนะนำว่าให้ปรับตามนี้เลยนะ ปรับตามนี้เลย ผมแนะนำเลยให้ปรับตามนี้ เวลาเราจะปิดก็กด V เวลาจะเปิดก็กด V แค่นั้นเอง อันนี้ปรับเป็น Toggle ไปเลยครับ ส่วนอันนี้ Ear Move Mode Ear Move Mode นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นโหมดระดับเสียงครับ คือเราสามารถกำหนดเมตรของการได้ยินได้ แต่ผมเปิดสุดทุกอย่างเลย อันนี้แนะนำให้ตั้งตามที่ผม ตั้งไว้เนี่ยแหละ ตั้งตามนี้เลย คนดู ตั้งตามผม แล้วมาโหมดต่อไปนะครับ ที่ทางซ้ายจอนะครับ Comfort and Safety Comfort and Safety นี้ บางว่า Comfort and Safety นี่คือ หลายหลายคนชอบมาถามผมว่าทำไมเวลาผมเดินเข้าไปใกล้หน้าคนอื่น แล้วมันมองไม่เห็นหน้า แต่พอเดินออกมาไกลๆแล้วมันมองเห็น อันนี้ก็คืออยู่ที่ personal space นะครับ เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ปรับตามนี้เลยครับ ปรับเป็น off นะครับ แล้วก็ AFK นี่ก็ปรับตามนี้เลย ปรับตามนี้เลย แนะนำให้ปรับตามที่ผมอยู่หน้าจอเลย Streamer Mode Streamer Mode นี้ ผมไม่แน่ใจว่า อ๋อ อันนี้น่าจะตัดเสียงเพลงลิขสิทธิ์นะ นี่ อันนี้ควรจะเปิดนะ Streamer Mode อ๋อ Streamer Mode นี้เนี่ยอาจจะแบบป้องกันพวกรูปโป๊พวกรูป 18 บวก หรือว่าอะไรอวตาร18 บวกหรือเปล่าเนี่ย Streamer Mode ควรจะเปิดไว้แต่ผมปิดไว้ดีกว่า เพราะผมบางทีผมก็ต้องใช้โหมด 18 บวก <laughs> Show Community Lab อันนี้ควรเปิด แล้วก็ Allow Untested URL เนี่ย ควรเปิด อันนี้ต้องเปิดนะครับ อันนี้ต้องเปิดนะ ไม่เปิดไม่ได้นะ เวลาเพื่อนเขาเปิดเพลงใน World ใช่ไหม แล้วเราเข้า World ไปทีหลัง เราจะไม่เห็นเพลงที่เพื่อนเปิดนะ อันนี้ต้องเปิดครับ Portal ผมนี้ อันนี้ปรับเป็น off นะ ปรับตามผมเลย Portal Mode เนี่ยปรับตามผมทุกอย่างเลย ผมเนี่ย โอเค นี่ปรับตามผมทุกอย่าง มาส่วนเรื่องกราฟิก กราฟิกเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าเป็นคอมสเปคต่ำให้ปรับ low ให้หมดเลย ปรับ low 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 แล้วก็ปรับเนี้ยลง ปรับเป็นปิดไอ้นี้ไปเลย แต่ถ้าเป็นคอมสเปคสูงก็เปิด X8 ไปเลยนะครับผม อันนี้ก็เปิดเป็นสูงสุดเป็น High โอเค นี่ High High ทุกอย่างครับผม High ทุกอย่าง X8 โอเค X8 คือสูงสุด อันนี้ก็ผมแนะนำว่าให้ปรับตามผมนะ แต่ว่าสำหรับคอมสเปคสูงหน่อยนะ ถ้าเกิดเป็นคอมสเปคต่ำผมแนะนำว่าให้ปรับเป็น low หรือ medium นะครับ พวกกราฟิกพวกนี้ ก็ดูตามนี้เอาเนาะ ส่วนมาเป็นอวตาร อวตารเนี่ย ก็ให้ปรับตามผมเหมือนกันนะ ก็คืออันนี้คือเปิดปิดอวตารนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ใคร cloning อวตาร copy อวตารเราก็ปิดไว้อย่างเงี้ยปิดไว้อย่างนี้เลย ส่วนพวกนี้ก็ให้ปรับตามที่ผมปรับเลย เนี่ยดูเอา ถ้าเป็นคอมสเปคต่ำผมก็แนะนำว่าให้ปรับเป็น Poor and below นะครับ แต่ถ้าเป็นคอมสเปคสูงก็ very poor แต่ถ้าโคตรสูงก็คือ don't block นะ คือไม่บล็อกอวตารอะไรเลย คือเห็นทุกอย่างประมาณนี้ ส่วนอันนี้อวตาร Year maximum show avatar อันนี้คือเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าเราจะมองเห็นอวตารของเพื่อนๆ และคนใน world ไกลระยะเท่าไหร่ อันนี้ถ้าเกิดคอมสเปคสูงก็เปิดสุดไปเลยนะครับ ถ้าคอมสเปคต่ำก็เปิดแค่ระยะ 10 เมตรพออะไรเงี้ย ระยะ 9 เมตรเนี่ย แต่สำหรับผมคือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ถ้าเกิดคอมสเปคสูงปรับตามผมเลยนะครับ ถ้าคอมสเปคต่ำก็สามารถเปิดเป็นระยะเมตรได้ว่าเราจะเห็นอวตาร ส่วนเรื่องพวกนี้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน แล้วก็ส่วน mirror ไอ้นี่ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับ ปล่อยมันไป ส่วนuser interface เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มีจุดกลางจอนะ ให้เราปรับ show desktop resizer เนี่ย ปรับเป็น off นะครับ จะไม่มีจุดกลางจอตอนที่เราเล่นนะ มันจะเป็นเหมือนจอทีวีจอเกมทั่วไปเนาะ ปรับแค่นี้พอไม่ต้องไปยุ่งอะไร แล้วก็ control เนี่ยก็แนะนำว่าไม่ต้องไปยุ่งเลย ถ้าความเร็วเมาส์ก็อยู่ความเร็วเมาส์ก็คืออันนี้เนาะ อันนี้ความเร็วเมาส์ ส่วนไอ้พวกเนี้ย จริงๆก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้าง อันนี้คือความสว่างของจอ brightness นี้จะอยู่ใน accessibility นะ ความสว่างของจอ ปรับเป็น100ไปเลยครับ อันนี้ ส่วนแสงบูมเนี่ย แสงบูมเนี่ย ผมแนะนำว่า ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะ เอาสัก20เอาสัก10ก็พอ15ก็พอ ส่วน debug เนี่ย debug เนี่ยก็คือ คนที่เล่น VR Chat หลาย ๆ คนอ่ะ จะมีปัญหาตรงนี้นะ ก็คือเวลาเล่นไปนาน ๆ แล้วใช่ไหม มันจะเริ่มแบบ error แบบเอออะ VR Chat เออแบบหลุดๆ เข้าๆหลุดๆ เข้าๆหลุดๆค้างๆ bug bug โน่น bug นี่ ไอตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วยแก้บั๊กก็คือ ให้กดเข้ามาใน debug เนี่ย แล้วก็กดเลือกลูกกลิ้งเมาส์ลงมาข้างล่างนะ มันจะอยู่ในโหมดข้างล่าง นี่จะอยู่ในโหมด manage cache data เนี่ย ให้กด clean content cache ได้กด yes กดโอเคนะครับ ไอตัวนี้คือมันจะลบไฟล์ขยะที่เราไปท่อง world นั้น world นี้ไป world นั้น world นี้มานะครับ ส่วนอันนี้ก็คือการ log out นะครับ log out เปลี่ยนรหัสผ่าน เอ้ย log out ออกไปเล่นรหัสอื่น สมมติว่าเรามีหลายรหัส อันนี้คือออกเกม อันนี้คืออัปเกรดน่าจะหมายถึงซื้อ VR Pass นะครับ ส่วนตอนนี้เราก็กด ESC ออกมาก่อน ทีนี้เรามาเริ่มที่ ESC ใหม่อีกรอบหนึ่งกด ESC ขึ้นมา จะเห็นคำว่า เนี่ย change shield level change shield level เนี่ยผมแนะนำว่าคอมสเปคต่ำควรจะปรับเป็น maximum นะ ปรับตรงเนี้ย แล้วก็กดโอเค ส่วนผมเนี่ย maximum อยู่แล้วไง กดเนี่ย คลิกที่ maximum แล้วก็กดโอเค แต่ว่าผมปรับอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้ปรับ ส่วนถ้าเราจะไป add เพื่อนกับ สมมติว่าเรามีคนยืนมายืนอยู่ใน world กับเราใช่ไหมเราจะ add เพื่อนกับเขาใช่ไหมเราก็กด ESC ขึ้นมาแล้วกด select user แล้วเอาเมาส์จี้ไปที่ตัวละครของเพื่อน แล้วก็เลือกคำว่า add friend ได้เลยนะครับ ตามคลิปเก่าได้เลย เหมือนคลิปเก่าเปี๊ยบๆเลย แล้วก็ ถ้าเราจะส่องกระจกโดยที่เราไม่มีสมมติว่าเราไม่มีกระจก world ใช่ไหมเนี่ยไม่มีกระจก world เราอยากได้กระจกใช่ไหมแล้วก็กด R ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด R ขึ้นมาแล้วปัดไปทางซ้ายเป็นสีฟ้าๆนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า personal mirror นะครับ นี่มันก็จะมีกระจกมาให้เราส่องหน้าตาตัวเองนะครับ แล้วก็ ก็ตอนนี้เราไม่ได้ใช้แล้วก็ปิดไปก่อน โอเค ถ้าเราจะใช้กล้องวิดีโอ แล้วก็กด ESC ขึ้นมา แล้วก็เอ้ยไม่ใช่กล้องวิดีโอกล้องถ่ายภาพ กด ESC ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Camera นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Photo Camera นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์กลางค้างไว้ แล้วก็หันซ้ายหันขวาได้ กดคลิก middle mouse นะครับ middle เมาส์กลาง แล้วก็หันซ้ายหันขวา เดินหน้าเดินหลังได้ ตามปุ่มปกติที่เราเดินนะครับ มันก็สามารถถ่ายรูปได้ ถ้าเราจะถ่ายแล้วก็กด take photo ได้เลยนะครับ แชะ แล้วเมื่อเราจะดูรูปที่เราถ่ายแล้วก็กด ESC ขึ้นมาครับผม แล้วก็เข้าไปที่อันเดิมครับผม รูปกล้อง แล้วก็เข้าไปที่Open Photo Folder นะครับ แต่อันล่าง คลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเปิดโฟลเดอร์ที่เราถ่ายเมื่อกี้ให้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ล่าสุดที่เราถ่าย ก็จะได้รูปที่เราถ่ายมาเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเปิดแล้วมันไม่ขึ้น ก็แนะนำว่าให้เข้าไปที่คำว่า picture ใน document window นะครับ โอเคประมาณนี้ ส่วนการ add เพื่อนก็กด ESC ขึ้นมาครับ แล้วก็เลือก social นะครับ แล้วก็ user search นะครับ user search แล้วก็พิมพ์ชื่อที่เราจะค้นหา ถ้าจะ add ผมมาก็ให้พิมพ์ว่า art101 นะครับ ชื่อช่องผมแล้วก็กด submit ไปได้เลย ก็จะเห็นผมตัวผมมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ที่เล่นอยู่ ที่เล่นประจำอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ 2 ตัวนะครับ มี 2 ID นะครับ ก็คือ ID นี้กับ ID นี้ก็สามารถกดคลิกเข้าไปแล้วก็กด add เพื่อนมาตรงนี้นะ อันนี้คือ unfriend unfriend ก็คือการเลิกเป็น เอ้ย unfriend คืออันนี้ เลิกเป็นเพื่อน แต่ถ้าจะ add friend ก็ add ตรงนี้ แต่ถ้าจะ favorite ก็ favorite สามารถ favorite เพื่อนได้ด้วยนะนี่ผม unfavorite ก่อน ถ้าเราจะ favorite เพื่อนก็กดที่รูปดาวนะครับ แล้วก็เลือกอันใดอันหนึ่งในกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3อะไรเงี้ย คลิกเข้าไปเพื่อจะ favorite เพื่อนว่าคนนี้คือเพื่อนรักเรา คือเพื่อนสนิทเรา แต่ถ้าเราจะหาเพื่อนใน favorite ก็กด ESC ขึ้นมาครับผม แล้วก็เลือก social แล้วก็เลื่อน looking mouse เนี่ย หาโหมดที่เรา favorite ไว้เนี่ยกลุ่ม1เห็นไหมเรา add favorite เพื่อนไว้เนี่ย ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ถ้าเราจะ save อวตารนะครับ สมมติว่าเรามีเนี่ยสมมติเนี่ยเรามาเจออวตารเนี่ย สวยๆ ใน world ตาม world มันจะมี world อวตารค้นหากด ESC ครับผม แล้วก็กดคำที่คำว่า world แล้วก็ search world นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า world พิมพ์ว่าอวตารก็ได้ หรือว่าพิมพ์ว่าอวตารก็ได้อวตารอวตารมันเขียนยังไงมาอวตารนี่เขียนอย่างนี้เขียนอย่างนี้แล้วก็กดปุ๊บใช่ป่ะอวตารเขียนถูกป่ะวะเออ น่าจะถูกหรอมั้ง นี่ก็จะเป็น world อวตารต่างๆ มากมาย แล้วก็เข้าไปใน world นั้น แล้วก็มันจะมีให้เราเปิดปิดปุ่มอะไรอย่างเงี้ย ปุ่มแบบเนี้ย ปุ่มแบบเนี้ย มันจะมีเปิดปิด บางทีบาง world ก็จะมีปุ่มเปิดปิด แล้วก็เข้ามา save อวตารได้ อยากได้ตัวไหนแล้วก็มา save เอานะครับ แล้วถ้าเรากดคลิก แล้วมันเปลี่ยนเป็นอวตารนั้นแล้วเราก็กด ESC ขึ้นมาครับผม แล้วคลิกไปที่อวตารนะครับ แล้วก็อันบนสุดซ้ายบนสุดเลยเลือกคำว่า favorite ครับผม แต่นี่อวตารผมเต็ม 50 ตัวแล้วไง มันไม่สามารถ save ได้แล้ว ผมต้องไปลบตัวหนึ่ง กดเข้าไปที่อวตารใหม่ แล้วก็ back กลับมา แล้วก็เข้าไปที่อวตารหนึ่ง ตอนนี้ตัวละครผมเต็มละ ผมต้องลบสักตัว ผมจะลองลบสักตัวแล้วกัน ตัวไหนดีนะลบตัวไหนดีนะอ้าวตัวนี้กลับมาเล่นได้แล้วเหรอ ผมจะลบตัวนี้ออกแล้วกัน ผมจะลบตัวนี้ออก พอลบออกไปแล้วปุ๊บ ผมก็จะ save ตัวที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ย เข้าไป โดยการกด ESC เข้ามาใหม่ แล้วก็กดที่คำว่า Avatar แล้วก็ซ้ายบนสุดนะครับ แล้วก็กด Favorite ทันที ตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ในคลัง Avatar Favorite ของผมเลย โอเค แล้วพูดถึงแต่ละ Avatar ก็จะมีฟังก์ชันเมนูมากมายนะครับ ท่านผู้ชมก็กด ESC ขึ้นมาครับผมกลับมาหน้านี้ก่อนหน้าเขียวๆฟ้าๆนี่ก่อน แล้วก็กดเขียวสีเขียวครับผม มันจะมีโหมดมากมายใช่ไหมบางเนี่ยอย่างคำว่า costume นี้ก็คือเสื้อผ้าเนาะก็จะมีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนนะนี่นะเนี่ยมีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนมากมาย นี่อยากใส่อะไรก็ใส่ไปนะ อันนี้ อ๋อ อ๋อ โอเค แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะ เราก็กด back ถอยหลังกลับมาได้ แล้วก็ไปดูที่ทรงผมมั่ง ทรงผมมีอะไรบ้างเอ่ย ทรงผม ผมว่าทรงผมแรกน่าจะดีสุดแล้วนะ ผมเอาทรงผมนี้แล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นขยับมือเล่นเนาะ สามารถขยับมือได้ บางอวตารก็ไม่มีนะ มีแค่บางตัวเนาะ ขยับแขนได้ แต่เล่นใน VR น่าจะง่ายกว่านะผมว่านะ โอเค อ้าว แล้ว reset กลับยังไงวะเนี่ย อ๋อ reset ก็ตัวนี้ reset light โอเค แล้วก็จะมีให้ setting ท่านั่งด้วยนะ บางอวตารจะมีฟังก์ชันเนี่ย เรากด C มันจะเป็นท่านั่งแบบปก ท่านั่งแบบ standard นะ แล้วก็เข้าไป setting ท่านั่งได้ โดยการกด ไปหาที่ เนี่ย มันจะมีรูปเป็นรูปคนนั่งเนี่ย เข้าไปหาโหมดนั่งเนี่ย เราก็จะหาท่านั่ง ที่เหมาะสม กับความชอบของเรา นี่ ไม่รู้สิผม เอาท่าไหนดีอะ ท่านี้แล้วกัน แล้วทีนี้กด Z ก็จะเป็นท่านอนเนาะ เราก็สามารถ setting ท่านอนได้โดยกันเหมือนกันครับ ในท่านอนก็จะอยู่ท่านี้เนาะ กดเข้าไป หาท่านอนที่มันแบบ สมประกอบหน่อยแล้วกัน อันนี้น่าจะสมประกอบสุดละ <laughs> โอเค ผมก็จะได้ท่านั่งท่านอนครบละ โอเค ส่วนเรา ถ้าเราจะหา world คนไทยแล้วก็กด ESC ขึ้นมานะครับผม แล้วกดที่คำว่า world แล้วก็ search world นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าศาลาพักใจได้เลยนะ ถ้าจะไป world คนไทย ศาลา พัก ใจ พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ J A I ป่ะ เนี่ย ศาลาพักใจ กดค้นหา อุ้ย ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอ ไม่เจอ ถ้าไม่เจอก็ไปที่คลาสสิกครับผม กด ESC ขึ้นมา ไปที่คำว่า world แล้วก็เลื่อน looking mouse looking mouse ในโหมดเริ่มต้นเนี่ย เข้าไปคำว่าคลาสสิกครับผม แล้วก็หา world ศาลาพักใจนะ มันจะเป็นปกศาลาพักเนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย ศาลาพักใจ อ๋อ ศาลาพักใจมันพิมพ์ว่า SALR แล้วก็ PAK แล้วก็ JAI อ๋อเนี่ยมันพิมพ์อย่างงี้ เราก็จะสามารถกดจอยไป world คนไทยได้ มันก็จะมีห้องมากมาย มันจะเดี๋ยวมันจะปรากฏขึ้นตรงนี้เนี่ย เห็นไหม จะมีหลายห้องนะ ห้องบางคนก็ ถ้าห้องไหนมีเพื่อนเราด้วยก็จะมีเลข1เนี่ยเห็นไหมมันจะมีรูปเพื่อน ส่วนถ้าห้องคนที่ไม่ใช่เพื่อนเราก็มี 19 คน 14 คน 14 คนอะไรเงี้ย อันนี้มี 11 คนเราก็ไปได้ หรือว่าจะเปิดเอง ถ้าเราจะเปิดเองให้เรากด new instance เปิดห้องเองขึ้นมาเองนะ ก็เลือกว่าจะให้ห้องไหน เข้าได้เข้าแบบไหน อันนี้คือห้อง Public เข้าได้ทุกคน อันนี้ห้อง friend บวกนี้เข้าได้เฉพาะเพื่อนเราแล้วก็เพื่อนของเพื่อน อันนี้ friend เข้าได้แต่เพื่อนเรา ส่วน invite เชิญได้เท่านั้นอะไรประมาณนี้ อันนี้เข้าได้เฉพาะกลุ่ม พอเราเลือกปุ๊บ สมมติว่าเราเลือกปุ๊บเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ด้วย ควรจะเลือกเป็นเซิร์ฟ Japan นะครับ Japan ไอเซิร์ฟพวกนี้จะ ping เยอะนะครับ ให้เลือกเป็นเซิร์ฟ Japan แล้วเราก็กด จอยหรือว่ากด drop portal ก็ได้ drop portal ก็คือเอาวางไว้ แล้วเราก็เข้าไปสามารถเข้าไปใน world นั้นได้ประมาณนี้ ส่วนถ้าเราอยากไป world ท่องเที่ยว world ผีแล้วก็พิมพ์ว่า horror ก็ได้ครับ ถ้าจะไป world ผีแล้วก็เข้าไปที่โหมด world แล้วก็ search world แล้วก็พิมพ์ว่า horror horror ถ้าเราอยากเล่น world ผีนะ แล้วก็พิมพ์ว่า horror แบบนี้ครับ แล้วก็กดค้นหา พอกดค้นหาปุ๊บก็จะมี world เกมผีมากมายให้เราเล่นนะครับ มีเกมน่ากลัวมากมาย แต่ก็บาง world ก็ไม่ใช่ world ผีก็มีเป็น world นั่งเล่นก็มี ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนถ้าสมมติว่ามีคนอยู่ใน world กับเราใช่ไหม แล้วเราจะปิดอวตารเขาหรือว่าปิดเสียงเขาเนี่ย เราก็กดที่รูปปักหมุดตรงเนี้ย แล้วเราก็หาชื่อเขา มันจะมีรายชื่อขึ้นมาหลาย ๆ ชื่อ อันนี้คือชื่อผมเอง กดคลิกเข้าไปที่ตัวเขา เราสามารถปิดเสียง เปิดเสียงเขาได้ หรือว่าปิดอวตารเขาได้ หรือจะบล็อกเขาหรือจะ add friend ก็ได้ผ่านไอ้รูปปักหมุดตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนรูปลำโพงนี้เราก็สามารถปิดเปิดเสียง world ได้ ปิดเปิดเสียง world ได้ แล้วก็ปิดเปิดเสียงอะไรต่างๆได้ ในนี้เลย เปิดตัดเสียงรบกวนได้ เปิด on อะไรอะไรตามนี้เลย แล้วก็ถ้ากด ESC มาแล้วมีกระแจ้งเตือนเงี้ย มันจะมีคำเชิญของเพื่อนอัน invite นี่คือเพื่อนเชิญมา ส่วนอันนี้ ส่วน friend request นี่ก็จะมีคน add เพื่อนมานะ ส่วนอันนี้คนเชิญเข้ากลุ่มประมาณนี้เนาะ อันนี้เปิดปิดไมค์ได้ เปิดปิดไมค์ตัวเองที่เรากำลังใช้อยู่ ส่วนถ้าเราต้องการจะอดต้องการจะแบบเขาเรียกอะไรนะ อยากจะไป world สวยๆนะ กด ESC ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดคำว่า world นะ ถ้าเราอยากจะไป world สวยๆสัก world หนึ่งเราก็คิดชื่อมันขึ้นมา Luxury House Penthouse อะไรเงี้ย ทะเล Beach Sea อะไรเงี้ย ปารีส โตเกียว ชิบูย่า อากิฮาบาระอะไรเงี้ย เราก็พิมพ์ตรงนี้ได้ แล้วก็ค้นหาแล้วก็ไปได้เลย แล้วก็กด go ไปได้เลยนะครับผม ส่วนถ้าเราต้องการที่จะเชิญเพื่อนมาที่ world นี้นะครับ แล้วก็กด ESC ขึ้นมาแล้วกดที่โซเชียลนะ แล้วก็กดไปหาไปเพื่อนหาไป ไปที่ เพื่อนคนหนึ่งคนใดคนหนึ่ง แล้วก็กดที่ set invite ได้เลยนะครับเขาจะเชิญเพื่อน แต่ถ้านี่ขอเพื่อนเข้าไป เพื่อนเปิดสีส้มอยู่นะ เราเข้าไปไม่ได้ เราก็ต้องกด request join เข้าไป นี่ใครวะเนี่ย ผมไม่ได้เล่นรหัสนี้นานแล้วผมจำไม่ได้ว่านี่คนนี้คือใครวะ สวิต
Switch on.
อ๋อ อ๋อ จำไม่ได้ <laughs> อ๋อ สวิตออนคนที่ ใส่ VR นี่ว่า คนเนี้ย กูว่าใช่ กูว่าใช่
Switch on.
โอเค โอเค เพลงลิขสิทธิ์แม่งดังจัดเลย เดี๋ยวผมต้อง โอ้ ผม ต้องปิดเสียงเวอร์ก่อน โห ดัง เพลงลิขสิทธิ์ดังจัดเลย ชิบหาย จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมลองเล่นอวตารตัวใหม่อีกตัวหนึ่งสักตัวแล้วกัน มีตัวไหนนั่งน่ารักมาก โอ้ มันมีหลายตัวจังเลย ตัวนี้น่ารักปะนะ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมผมได้สอนทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรยังไงก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปสอนเก่าๆของผมได้ในช่องมันก็คำสอนมันก็จะคล้ายกันกับคลิปนี้นะครับ ก็จะแต่บางคลิปก็อาจจะสอนละเอียดมากกว่านี้ แต่ก็ผมก็ปักหมุดไว้ให้ในช่องปักหมุดคอมเมนต์แล้วนะครับ ว่าอันนี้ตรงนาทีที่เท่าไหร่สอนยังไงนะครับ ก็พยายามกลับไปดูคลิปเก่าเพื่อดูกับคลิปนี้ประกอบด้วยนะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม